บริกร พนักงานเสิร์ฟ ดอม
ไม่มีอะไรเกินความสามารถคุณเต อะยังไง
ตามส้มอะไรครับ เอาภาษากลางครับตำส้มอะไรครับ
ตำส้มรู้หมดเลย
ครู แม่บ้าน
ใครว่ายากทำได้ทุกอย่าง
นักร้อง ศิลปิน เพลงร็อก เพลงร็อก
หนึ่งนาทีผ่านไปค่ะ อุ๊ย
อินฟลูเอนเซอร์ ช่างตัดผม ช่างทำผม
แกเขียวแกเขียวเออจะทำผมครับ
บาร์เทนเดอร์ นายแบบ
คือเป็นเขาแหละ
หมอ
หนึ่งนาทีครึ่งผ่านไป
นักดนตรี ตากล้อง ยิงมือปืนอ๋อ
มีเสียงด้วยอ่ะ
หรือ
อะไร
สูติแพทย์สูติแพทย์หมอสูหมอสูสูติแพทย์